สำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่อง ATV นะครับ ชุดตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ จะอยู่ฝั่งขวาฝั่งนี้ฝั่งขาขวาคนขับ นะครับ ให้ลูกค้าทำการถอดน็อตออกนะครับถอดน็อต ถอดน็อตออก นะครับแล้วก็ตัวนี้ถอดแล้วก็ดึงตัวครอบนี้ออก นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นี่คือจุดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ฝาขาวๆนี่นี่คือจุดเติมน้ำมันเครื่อง แล้วก็จุดถ่ายน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านล่างนะครับ จุดถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือน็อตตัวนี้ ให้ลูกค้านะครับเปิดฝาจุกสีขาวข้างบนออกคลายออกนะครับแล้วก็หาอะไรมารองข้างข้างล่าง คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับน็อตตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบ อ่าสิบเจ็ดนะครับ น็อตเบอร์สิบเจ็ด คลายออก แล้วก็ รอจนน้ำมันเครื่องหมดแล้วก็ปิดฝาให้แน่น พอปิดฝาให้แน่นแล้วนะครับก็ทำการเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเนี่ย ให้เติมอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับไม่ถึงหนึ่งลิตรนะครับถ้าเกินหนึ่งลิตรแล้วเนี่ยมันจะมีอาการ ตรงนี้คือตัวระบายน้ำมันนะครับตัวมีสายยางเนี่ยมันจะทำให้ มันขับน้ำมันออกเวลาติดเครื่องและทำให้มีน้ำมันหยดนะครับ วิธีดูว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า สมควรจะอยู่ สมควรจะอยู่ตรงระดับไหนของ ตัววัดน้ำมันนะครับ ลูกค้าเห็น มีลายกากบาทนี่ไหมครับเติมให้อยู่เลยกึ่งกลางมาแต่ไม่ควรที่จะเติมจนล้นขีดนะครับขีดคือขีดตัวนี้นะครับ ให้ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางก็คือพอดี สำหรับเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีของ ชงเซนแล้วก็ฉงชิ่งนะครับเป็นเครื่องจีนสำหรับรถรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนี้นะครับ นี่เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหากรณีแบบนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าหากอยากที่จะให้ทำคลิปในการแก้ปัญหา เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาได้บอกเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆเป็นวิธีการในการที่จะซ่อมบำรุง ATV ของคุณต่อไป ขอบคุณครับ